สวัสดีครับช่องภูผาเหมยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูผลงานนะครับ ปุ๋ยหมักมูลไก่แกลบนะครับ แค่ 3-4 กำมือเท่ากับปุ๋ย ไก่แกลบถึง 1 กระสอบนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ มาทำกันเลยนะครับ เอาผ้าเขียววางเลยนะครับ รองนะครับ เพื่อจะได้นะครับมัดนะครับ เศษนะครับมูลไก่ก็จะไม่ตก มีตะกอนนะครับ เป็นเศษขยะ นี่ปุ๋ยของเรานะครับ ประมาณ 2-3 กำมือนะครับ หรือ 4 ก็ได้นะครับ เตรียมน้ำไว้นะครับ ประมาณ 30 ลิตรนะครับ เสร็จแล้วก็มัดนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณ 3-4 ก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้เข้มข้นนะครับ มัดเรียบร้อยนะครับ ก็จุ่มลงหมักนะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องใช้นะครับอะไรผสมเลยนะครับ หมักไว้เลยนะครับ หมักไว้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ฝาปิดให้สนิทนะครับ เพราะเขาจะมีกลิ่นนะครับช่วงแรกนะครับ เราปิดฝาให้สนิท ไม่มีภาชนะอื่นก็ใช้กระเบื้องหรืออะไรก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีฝานะครับ ปิดไปเลยนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ พอดีนะครับ เขาจะ ทำปฏิกิริยาจะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับท่านผู้ชม พอได้ประมาณ 2 อาทิตย์ก็มาเปิดนะครับ เรานำออกแล้วนะครับ เมื่อกี้เรานำออกแล้วนะครับ คนดูนะครับ สีเขาจะเข้มข้นมากนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เรานำเศษของ มูลไก่ออกแล้วนะครับ ไก่แกลบนะครับ มูลไก่แกลบนะครับ วิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับ 1 แก้วน้ำนะครับ ต่อ 1 ถังนะครับ ถังน้ำนะครับ ผสมก็รดราดได้ หรือเราจะเทราดที่โคลนนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้ผลนะครับ พริกนะครับมะละกอได้ทั้งนั้นนะครับบำรุงใบบำรุงต้นนะครับ หรือนะครับเราผสมน้ำเมื่อกี้นะครับ 1 แก้วนะครับ ก็ได้นะครับ รดราดแล้วต้องรดน้ำตามเลยนะครับ นี่คือพริกนะครับท่านผู้ชมครับ เราบำรุงนะครับ เขาก็จะเขียวนะครับ สีเขียวสดขึ้นมาทันทีนะครับ มะละกอนะครับก็เหมือนกันนะครับ สูตรของเรานะครับ เป็นสูตรทำได้ทุกท่านนะครับมะละกอก็สวยงามเห็นไหมครับ เห็นครับเขียวนะครับ สดใสนะครับ สูตรทำตามได้เลยนะครับ ประหยัดนะครับ แค่3 กำมือนะครับ 3-4 กำมือนะครับ เท่ากับ 1 กระสอบได้เลยนะครับ เราทำอย่างนี้ก็ประหยัดนะครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปของเรานะครับ ถ้ามีสาระน่ารู้ก็ช่วยเป็นกำลังใจติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอลานะครับ สวัสดีครับ